รองประธานของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับ คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับ ดูว่าทิศทางและแนวโน้มของราคาทองคำจะไปทางไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้คุณพวรรณ์ก็พร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะไม่ทราบอาจารย์ไปเที่ยวไหนคะ
อ๋อ ไม่ได้เที่ยวไหน เฝ้าสถานีอยู่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ก็โอ้โหนี่เปิดฉากมาเมื่อวานนี้กับวันนี้นะ2 วันทองคำวิ่งขึ้นใหญ่เลยนะฮะคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะหลักๆก็น่าจะมาจากความไม่มั่นใจเรื่องการที่อิหร่านไปปิด ช่องแคบทาง ส่งทองส่งน้ำมันนะคะทำให้น้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็มันเป็นอานิสงส์ทำให้ทองคำเนี่ยเราปรับตัวขึ้นเพิ่มขึ้นตามน้ำมัน อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งเราเคยคุยกันว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าความไม่เสถียรมีการประท้วงหรือมีการ อะไรที่ทำให้น้ำมันมีปัญหาหรือมีความไม่มั่นใจใน เสถียรภาพของอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอิหร่านก็มีการประกาศออกมาว่าจะมีการพัฒนานิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นอันนี้เป็นอานิสงส์ที่หนึ่งแล้วตัวที่สองเนี่ย
ครับ อืม
Central Bank มีการประกาศออกมาIMF มีการประกาศมาว่า Central Bank ทั่วโลกปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย
ครับ
มีการซื้อขึ้นมาประมาณ350ตันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เชื่อว่าปีนี้ก็จะมีการสะสมทองคำต่อไปด้วยความที่ต้องการ balance เงินสับทุนสำรองของ Central Bank แต่ละประเทศ
โอ
อันนี้เป็น้ตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเริ่มหันกลับเข้ามาซื้อทองคำจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วทำ low อยู่ประมาณ 1,550 แล้วก็พอหลังจากเปิดมาก็
ครับ
rebound ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อไปก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืมครับก็แนวต้านต่อไปน่าจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับ
เรามองว่าที่ moving average 200 วันที่มันหลุดลงมาเนี่ยก็คือ
อืม
1,620 ถ้า สามารถผ่านเพดานอันนี้ขึ้นไปได้โอกาสที่จะไปถือว่ามองเป็น bullish ก็จะกลับเข้ามาค่ะ
อืมนะฮะก็1,620เหรียญนะฮะซึ่งตอนนี้ก็
ค่ะสำหรับวันนี้
มาจ่อๆอยู่แล้วตอนนี้ก็1,615
ค่ะ
16เหรียญนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ต้องนักลงทุนมองตรงนี้อาจจะทำการขายออกไปก่อนบางส่วนถ้ามีทองที่ซื้ออยู่แล้วก็รอดูว่ามีการย่อไหมวันนี้เนี่ยถ้าถึงมีการย่อก็คงไม่ลึกน่าจะได้ประมาณ
อืม
1,602 เป็นรับแรกแล้วก็รับที่ 2,593 ซึ่งเป็นโลของเมื่อวานนี้ค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าทองนี้ขึ้นมาจ่อ เส้น moving average นะฮะระดับค่าเฉลี่ยที่200วันหรือ6เดือนครึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นมาจะกลับมาเป็น uptrend ใหม่ใช่ไหมครับคุณพวรรณครับ
มีโอกาสค่ะถ้า up กลับมาอีกทีหนึ่งก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็น uptrend อีกครั้งหนึ่งแต่นักลงทุนก็ต้องจับตามองว่า เส้นนี้มันเป็นเส้นที่ตอนที่จะ break down ลงมาค่อนข้างเยอะยากเพราะฉะนั้นเวลาจะเบรกกลับขึ้นไปก็ต้องมีแรงซื้อซึ่งค่อนข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดวัดใจอะค่ะให้นักลงทุนจับตามองนิดนึงแต่พรุ่งนี้จะมีการประกาศnon
อืม
farm payroll ซึ่งก็เป็นตัวเลขใหญ่ซึ่งมีผลกับทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าnon
โอ้
farm payroll ถ้าประกาศออกมาเนี่ยมีการ เคลมมากขึ้นโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวลงก็มีอยู่ค่ะ
โอ้ Non Farm Payroll ตัวเลขการจ้างงานที่ไม่ใช่ภาคการเกษตรของสหรัฐนี่สำคัญมากเลยนะฮะคุณวร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตัวหลักๆที่มีผลกับทองคำเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนจับตามองว่าถ้ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นแปลว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงอะค่ะ
อืมนะครับก็
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มองจุดวัดใจผ่าน20ไหมถ้าผ่านขึ้นไปยืนเหนือ2526แล้วยืนได้ก็ค่อย follow buy แต่ถ้ายืนไม่ได้เพราะว่ามันลงมาจาก25เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ต้องมองตัวนี้เหมือนกันคือมันแวบอาทิตย์ที่แล้วมันขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถยืนได้มันก็ร่วงลงมาค่ะ
อืม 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 อืมใช่ครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เอาละครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดวัดใจที่สำคัญซึ่งนักลงทุนทั่วโลกก็เฝ้าติดตามนะฮะคุณพวรรณดูเดือนมกราคมอีกแค่2อาทิตย์ก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนด้วยเนี่ยจะมีผลอะไรต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยได้ยินมาว่าทางประเทศจีนเนี่ยซื้อทองค่อนข้างเยอะ demand การซื้อ physical ทองคำเยอะมากอันนี้เป็นปัจจัยหลักหนึ่งซึ่งทำให้ตลาดทั่วโลกเนี่ย ค่าพรีเมียมก็เราก็ต้องจ่ายสูงขึ้นเพราะว่า demand มันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทองจะปรับตัวขึ้นก็น่าจะมีอะค่ะ
อืมนะฮะเพราะว่าจีนก็อีก2อาทิตย์วันที่22 23มกรานี่ก็ตรุษจีนแล้วนะ
ใช่ค่ะโดยส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อทองกันตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ตรุษจีนเพราะว่า
ที่อืม
ทางซีก ทางจีนเนี่ยเวลาเขาซื้อก็ไม่ได้ซื้อเป็นแท่งๆก็จะซื้อเป็นเอามากลับมาหลอมเป็นแท่งเล็กแท่งน้อยหรือเป็นรูปพรรณไป
ทองรูปพรรณ โอ้ฮะก็
ค่ะ เขาก็ต้องทยอยผลิตจนกระทั่งถึงช่วงตรุษจีนนะคะ
ทยอย อืมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกอยู่นะฮะส่วนทางอินเดียแล้วก็ชาติอื่นๆในเอเชียไทยเวียดนามเกาหลีไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์
ค่ะใช่ค่ะ
ยังซื้อทองดีอยู่หรือเปล่าครับคุณประวัน
คือตลาดตอนนี้เราจะไม่มองเราจะให้ความสำคัญกับเทศกาลน้อยลงกว่าเมื่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าทุกครั้งที่ทองคำย่อเนี่ยทางซีกอินเดียกับซีกจีนก็จะซื้อเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงต่ำค่อนข้างต่ำของทองคำแล้วเราก็ประเมินว่าปีนี้
อืม อืม
มีโอกาสที่จะเห็นต่ำสุดไม่น่าจะต่ำกว่า 1,460 แล้วก็เพดานเรามองไว้ที่ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปัจจุบันอยู่ที่ 1,600 เศษๆเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบ proportion ระหว่างการ dip down กับการ go up เนี่ยproportion การกำไรมันจะมากกว่า หรือว่าถ้ามันจะลงมาจริงๆเนี่ยตามประวัติศาสตร์ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทองคำมันจะเป็นช่วง low สุดตอนเดือนมกราเพราะฉะนั้นเนี่ยถามดิฉันดิฉันก็ยังว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่น่าจะทยอยสะสม ถึงจะไม่ได้เห็นกำไรกันทันที แต่ก็อาจจะต้อง อาจจะใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าน่าจะหลังพ้นเดือนมกราไปทองคำก็น่าจะดีดตัวขึ้นแล้วค่ะ
อืมนะครับก็เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครพอมีกำลังซื้อกำลังเงินก็จะทยอยสะสมทองไว้บ้างก็ไม่เลวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ช่องทางการซื้อทองคำเนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะซื้อด้วย Gold Future คือการลงแค่ 10%ไม่ว่าจะซื้อทองคำแท่ง ซึ่ง YLG ก็ support อยู่ จะมีไซส์ 1 กิโลหรือว่าไซส์ 10 บาท ถ้าเป็น 96.5 หรืออีกช่องทางหนึ่งคือ
อืม
ETF ซึ่งYLG ร่วมกับ 5 โบรกเกอร์ซึ่งเป็นร้านค้าทองเนี่ย
ครับ
เป็นกองทุนETF ซึ่งเป็น DK เนี่ยก็สามารถซื้อผ่านตลาดได้ แล้วตรงนี้minimum มันแค่ 30,000 ต่อการซื้อขายหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่านักลงทุนจะอยู่ในไซส์เล็กกลางใหญ่ ถ้ามีเงินพอที่จะสะสม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ถามดิฉันก็ยังว่าเป็นช่วงที่น่าสะสมค่ะ
อืมนะครับก็ดีมากเลยครับเอาละครับก็วันนี้เราได้ข้อมูลแล้วก็ได้ทิศทางแนวโน้มทองคำนะฮะ จากทาง YLG เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณคุณพวรรณนะครับ แล้วก็เราจะติดตามดูราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็นั่นเป็น dealer ค้าทองรายใหญ่นะฮะบริษัท YLG นะครับซึ่งท่านก็สามารถเข้าเว็บไซต์ได้นะฮะเว็บไซต์ของ YLG เขามีเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
มีทั้งข่าวมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ดูแนวโน้มแล้วทองแหมรู้สึกว่าเปิดฉากมา2วันนี้ขึ้นมา